เออ ข้าเองเนี่ยก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมาย ลุยก็มาก็นักต่อนักปราบมาก็หลายต่อหลายสำนักไม่น่าเชื่อว่าจะมาถึงวันนี้ เฮ้ย สำนักของข้าเคยเป็นหนึ่งในยุทธจักรจนมาวันนี้มันมีศัตรู คู่อริของข้า มันขโมยวิชาไปแล้วก็ไปสร้างสำนักมัน จนปัจจุบันนี้เนี่ยมันกลายเป็นหนึ่งในตองตองอูไม่ใช่สิ หนึ่งในใต้ล่าไปแล้ว ไม่น่าเชื่อจริงๆไม่น่าเชื่อ ว่าพวกมึงจะไม่ฟังกูสักคนหนึ่ง มึงก็ให้กูอิมพอไว้ไปเรื่อยมึงก็ไล่ดำฟันด่งฟันด่ามึงไปมึงหันมาคุยกูสิ นานๆกูกลับมาที เดี๋ยวกูถึงไม่อยากเล่นพวกมึงไง
หน้ารับกล้องหน่อย
หันหน้ารับกล้องด้วยนี่ไง โอ้ยนี่กูอิมพอไว้นักหนาเลยเนี่ยกูพูดแล้วพูดอีกเนี่ยยุทธจักรยุทธภพเนี่ย
โอ้เต้นลิงไหมเต้นลิง
เต้นลิงจ้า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 อันนี้อะไรล่ะกูเป็นเจ้า กูเป็นเจ้ายุทธภพ
การประลองยุทธในครั้งนี้กับฝ่ายศัตรูของเราเราจะใช้แผนอะไรดีท่าน
ข้าว่าจะวางแผนด้วยการเล่นระบบ สี่ สี่ สอง เปิดจากปีกคอสเข้ามาและให้ศูนย์หน้าเบอร์เก้าพุ่งเข้าไปทำประตูนี่
อาจารย์
เฮ้ย
นั่นมันฟุตบอล
โอ้ย
บ้าบอ
ข้าชอบ
ข้าบอกเลยว่าวิทยายุของเราจะต้องแข็งกล้าเสร็จจากการปราบศัตรูครั้งนี้เมื่อไหร่ ข้าจะให้ท่านอาจารย์ไปอยู่ในตู้เหมือนเดิมและข้าจะคอยให้แมงสาบจิ้งจกท่านทุกมื้อ
ไอ้แจ๊คนี่อาจารย์ไม่ใช่ปลามังกรไอ้เวรมึงดูไงเหมือนปลาจุกกระจกอะ The four the four the four the five ไม่ต้องพูดสิ The four the four the four the five ลองดู
The four แจ๊คมึงไอ้เหี้ยนี่มึงชอบมึงเล่นแบบเขาสิ
เอาไม่รู้
มึงดึงเป็นจังหวะดิ เชี่ยนี่
อุ้ยแจ๊ค
มึงดึงแรงไอ้เหี้ยเนี่ย พี่ตัว
ไอ้นู่น
เข้ามาดิ
ช่วยดูข้างหลังสิว่ามีลูกน้องข้าตามมาไหม
มา แสดงว่ารู้
มาสิหัวหน้าเปิดเซี่ยวเทียน วันนี้เป็นวันตายของเจ้า
ฮะเดี๋ยวนะกูชื่ออะไรนะ
เปิดเซี่ยวเทียน
กูยังจำชื่อเทียนไม่ได้
เปิดเซี่ยวเทียน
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 โอเคโอเคเปิดเซี่ยวเทียน
วันนี้เป็นวันตายของเจ้า
บุญคุณต้องทดแทน แขนต้องชำระ ไอ้หัวหน้า ใช่มันใช่ไหม ที่มันชอบออกมาทวงบุญคุณหัวหน้า
ช้าก่อนศิษย์รักของข้าข้าเพิ่งเคลียร์ไปในโหนกระแส ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
แล้วมันชอบมาแอบอ้างบอกว่าเป็นเสาหลักแห่งวงการ
เขาว่าอย่างนั้นชอบแอบอ้างว่าอย่างนั้น
ฆ่ามันทิ้งซะเราจะได้ครอบครองยุทธภพนี้
ป๋องโอหังป๋องโอหัง
พูดว่าโอหัง
พูดว่าโอหังอ๋อโอหัง
เออว่าพี่แจ็ค
เออก็เล่นฮาออกจากรายการทำไมอ่ะ
เออเล่นก็ดี
เฮ้ย
เราต้องยืนหนึ่งเดียวเท่านั้น
ไอ้จอมมารขาว
มาดิ
เฮ้ยตาย
เฮ้ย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 โจมมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ดูโฆษณาเซียงเพียวอิ้วเยอะไปปะเนี่ย เอาไงดีท่านอาจารย์
เออ เฮ้ยคนละฝั่ง
ถ้าอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องถึงมือท่านอาจารย์หรอกศิษย์เอกของเจ้าแต่ละคนแต่ละคน มีฝีมือแค่ไหนก็ส่งมาให้พวกเราเถอะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ก่อนที่เราสองคนจะประลองฝีมือกัน
ยินดี
ข้าขอคารวะท่านด้วยน้ำชาแก้วนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นอะไร
ร้อนไปหมดเลยโดนน้ำชาเฮ้ยร้อน
เนี่ย ก็เล่นดีออกทำไมวะพี่
ก็กูเห็นมึงดังกันแล้วกูก็อยากจะออกมาไปสร้างคนอื่น
โอ้โห เอาอีกแล้วคำนี้มาอีกแล้ว
เอาจริงเนี่ยเอาจริงๆที่เล่าให้ฟังไม่เคยเล่าที่ไหนเลยไอ้ชื่อก็มาดิครับมาก็มาจากผมพี่นุ้ย ยอมรับความจริงก็ไปเที่ยวกัน
เอาจริงป่ะ
แล้ววันนั้นเด็กมันมาเต็มห้องเลยแล้วกูถามมึงว่าเอาไงตั๊กเฮ้ยก็มาดิครับมีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลยครับ แล้วกูพ่อพูดใช่ว่าไอ้ชื่อรายการนี้ดี
อุ้ยนี่เกิดจากเพราะไปเที่ยว
มาจากกูไปเที่ยววันนั้น
มึงนี่แก่แล้วแบบ คือมึงเลอะเลือนมากเลยนะ
มันไม่เรื่องมันเรื่องจริง
ที่พูดกับเมียเมอไม่ดูเลยนะ
ไม่จะให้รู้ว่ารายการนี้ชื่อรายการนี้ก็มาดิครับอ่ะก็มาจากกูคิด
อ๋อ ทำไมแล้วกูต้องบวชให้มึงไหมป๋อง แต่แค่ชื่อก็มาดิครับเนี่ย
อ่ะถ้าไม่ได้ชื่อนี้จะดังทุกวันนี้ไหม
แล้วจริงไหมที่บอกว่าอะไรชิงร้อยชิงล้านอะไรพ่อเป็นคนตั้งเหรอ
ตั้งเหมือนกัน
ไปไปตั้งตอนไหนไปเจอยังไง
ไปเจอพี่ตาเดินสวนตรงนั้นสตูเดินผ่านพี่ตาชิงร้อยชิงล้านชิงร้อยชิงล้าน
ไม่มีที่มาเลย
รายการนี้ไม่มีที่มา
ไม่มีแล้วพี่ตาเฮ้ยไอ้ปอมพูดว่าอะไรวะชิงร้อยชิงล้านชิงร้อยชิงล้านก็ไปตั้ง
โอ้โหเขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จใคร
ก็โอเคแหละแต่วันนี้มาทวงบุญคุณกันไม่ได้
ดีหมดเลยนะมีมึงเนี่ยแย่อยู่แค่คนเดียวเนี่ย
กูมีตังค์มากกว่ามึงอีกตา
โอ้โห
ตา
โอ้โหนี่มาขากัดเลย
ตากูมีงานเยอะกว่ามึงอีกวันนี้กูเจียกคิวมาให้เพราะกูเกรงใจแจ็คมัน
กูเห็นรถฟิกาโลกระจกหลุดยังไม่เห็นซ่อมเลย
ฟิกาโลกูอะแพงกว่าเบนซ์มึงอีกโอ้โห มีคนอยากได้พวกมึงเนี่ยนะกูทั้งนั้น
อยู่วงการได้ยังไง
มึงก็ทนอยู่ได้ยืนว่างมึงน่าจะเตะปากเขาได้แล้วเนี่ย
มึงมึงลูกศิษย์เขา
เฮ้ยเฮ้ยถ้างั้นแล้วก็เตรียมรับน้ำชาแก้วนี้ให้ดี
มาดิ
ระวัง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อุ้ยเหมือนเลยอ่ะเหมือนเลยอ่ะเหมือนเลยเหี้ยอะไรเหมือนเลยอ่ะ
ขึ้นไปไป
เขาเรียกว่าซดเลย
ซดน้ำชา
อุ้ยต๊อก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 
เอ้าเห็นเหรอ
เห็นดิ
เอ้าเห็นแล้วไม่ห้ามอ่ะ
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
เฮ้ยเอาถ้วยน้ำชาขึ้นไปไปวิทยายุทธเฮ้ยไปไป
วิชามันยังอ่อนหัดมันต้องเจอ ตะเกียบพิฆาต
เฮ้ย
อาฆาตมาดร้าย ชีวาจะวาย มาเจอตะเกียบ น่ากลัวว่ะ
นี่จะทำอะไรอ่ะ
เจ้าจะต้องเจอตะเกียบพิฆาตของข้า
ระวังตัวนะ
ตะเกียบอาบยาพิษนี่หว่า
หนึ่งสองสามเฮ้ย
ตอนไหนวะ
โอ้ยเวร
นี่ไอ้เฮียเก่งขนาดนี้เป็นอาจารย์กูเถอะ
ไอ้สัตว์หนีบล้อหนีบล้อจนตีงอ
เจ้าหลงไหม
ครับระวังตัว
พี่ ข้าเอง
ท่านคิดดีแล้วเหรอ จะมาประลองกับข้า
ฝีมืออย่างเจ้าอ่ะ ไม่ต้องถึงอาจารย์เขาหรอก
สิพี่
โอ้ย ยังไม่โดนดำโดนคม อาจารย์ห้ามเลือด
เฮ้ย อาจารย์วิชามันช่างล้างกันเหลือเกินอาจารย์
มา
บ้า แล้วไปยืนเกะกะทำไมเล่า เฮ้ยดีเลยดีเลย
ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไม่ดึงไม่ดึงใส่พริกก่อนเหมือนจ่าฝู
ไหนลองไหนลองลอง ลองให้
ตัดเลยเอาหัวขังเอาหางแกงก่อน เอาอาจารย์มึงหลบไป ไอ้ตัวนี้ต้องเจอใครเอง จ้า
เฮ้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  เฮ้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 จ้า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  เฮ้เฮ้
เปิดหน้าด้วยกัน
จ้าจ้าจ้า
ไม่มีรายการกี่วันแล้วเนี่ย ทำไมดีจังเลย
อาจารย์ ฝีมือเราเท่ากันเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องล้างแค้น
ไม่มีปัญหาศิษย์รักของข้า
อาจารย์เลย
ไม่ต้องใช้ดาบใช้กำลังภายในเออสู้กับมันจัดการ เฮ้ยพวกเรา
เพลงดาบอาจารย์ข้า
เฮ้ย วิวิหลบไปครับ
เฮ้ย โอ้โห
ระวังเฮ้ย
โอ้ย
เอาดาบมา ใช้พลังภายในสู้กับเขา
พอได้แล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
พอได้แล้ว ทำไมให้ไปคุยกับศพพ่อมึงเหรอ เอาหน้าไปคุยกับเขานู่น ในยุทธภพนี้ข้าท่องมาจนทั่วแล้วและเจ้าแห่งโคกะโหลก ก็เพียงแต่ข้าผู้เดียวเท่านั้น
และแล้วทั้งสองสำนักก็กลับมาคืนดีกันอย่างมีความสุข
ท่านอาจารย์
เออศิษย์รักของข้าศิษย์รักของข้า
โอเคครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับ
นุ้ยเฮ้ย
อยากเล่นดี
เดี๋ยวนี้ จะคัดไปไหนนะเอาไอ้ที่ออกมาพูดอะไรไอ้แก่นี่แทงกูทีกูตายแล้ว เอาคัดอะไร
เปลี่ยนฉากพี่ได้เวลาแล้ว
โอ้ยสัตว์นี่พวกมึงเห็นความสามารถกูมีแค่นี้อ่ะ เฮ้ยไอ้แจ๊ส มึงไม่บอกมันว่ากูมีมุกมาฉากเนี้ยเชื่อไหมกูนึกแล้วตั้งแต่กูนั่งเก้าอี้ตัวเนี้ย เดี๋ยวเที่ยวหน้านะกูจะเผาแม่งเลยเก้าอี้ตัวเนี้ย เชี่ยทุกครั้งเลยแม่งทำมากูไงสัตว์ เชี่ยเอ้ย กูนี่ต้องไม่เหมาสำล้อขี่แล้วไม่เหี้ยเลิกเล่นตลกแม่งไงสัตว์
ก็มาดิคร้าบ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ